เชลซีต้องการต่อสัญญาระยะสั้นกับเปโดร โรดริเกซและวิลเลียนสองตัวรุกออกไปจนจบฤดูกาลนี้ให้ทันภายในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าเปโดรตกลงต่อสัญญากับโรม่าได้เป็นที่เรียบร้อยรอแค่ทีมดังอิตาลีระบายนักเตะออกเพื่อเปิดทางสำหรับการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับดาวเตะสเปนได้อย่างไรก็ตามเชลซียังหวังว่าจะจับต่อสัญญาระยะสั้นออกไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ นอกจากเปโดรแล้ววิลเลียมก็เป็นอีกคนที่กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในวันที่ สามสิบ มิถุนายนและทีมของกุนซือแฟรงค์ลัมพาร์ดก็หวังที่จะจับยืดระยะเวลาของสัญญาออกไปอีกประมาณ หก สัปดาห์จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ถูกเลื่อนจบซีซั่นจากเดือนพฤษภาออกไปเป็นต้นเดือนสิงหา ทั้งนี้จากการที่เชลซีคว้าตัวฮาคิมซิเยกกองกลางจากโมร็อกโกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับติโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันจากเอเบเรซิกมาร่วมทัพได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นจึงไม่มีปัญหากับการปล่อยเปโดและวิลเลียนหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็หวังว่าทั้งคู่จะอยู่ช่วยทีมจนจบซีซั่น สตีเฟนเจอราร์ดเผยว่าเมื่อปี สองพันสี่ เชลซีตัดสินใจยื่นเงิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของตนพร้อมยืนยันว่าไม่เสียดายที่อดย้ายทีมในตอนนั้น สตีเฟนเจอราร์ดตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าในปี สองพันสี่ ที่เชลซีสนใจจะคว้าตนไปร่วมทัพนั้นอีกฝ่ายยื่นข้อเสนอขอซื้อตนด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อเทียบเป็นเงินในปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดหกเจ็ด ล้านปอนด์ เจอราร์ดถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของทีมโดยตรงเป็นเด็กจากย่านเมอร์ซี่ไซด์และไม่เคยเล่นให้กับทีมใหญ่ในทวีปยุโรปทีมอื่นเลย อย่างไรก็ตามที่จริงแล้วดาวเตะชาวอังกฤษเกือบย้ายออกจากหงแดงไปอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสี่ หลังจากที่โชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมเชลซีตามจีบอย่างหนักและเจอราร์ดก็เคยมีความคิดที่จะไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จริงด้วย เจอราร์ดกล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าที่จริงผมเสียใจนิดหน่อยที่ตอนนั้นแสดงท่าทีอยากย้ายทีม รวมถึงเสียใจกับการที่ทุกอย่างมันออกมาเป็นแบบนั้น ความจริงก็คือตอนนั้นผมไม่รู้ว่าสถานะของผมกับราฟามันเป็นยังไงกันแน่ ราฟาเคยคุยกับผมและบอกว่าฉันรู้ดีว่าเอเย่นต์ของนายกำลังคุยกับมาดริดและเชลซี ตอนนั้นผมระแวงมากๆว่าราฟาจะยอมรับเงินก้อนโตเพื่อเอาไปพยายามสร้างลิเวอร์พูลชุดใหม่ขึ้นมา ตอนนั้นเชลซียื่นข้อเสนอเข้ามาที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ มันถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก แต่ถ้าเอาเงินจำนวนนั้นมาใช้ในตอนนี้ มันจะสามารถซื้ออะไรกันได้บ้างล่ะ ทั้งนี้เนวิลคนพี่หยอกเล่นๆว่าเงิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในสมัยนี้ สามารถซื้อเฟร็ดกองกลางแมนยูไนเต็ดได้ครึ่งตัวเท่านั้น หลังจากที่ค่าตัวที่แมนยูไนเต็ดจ่ายไปเพื่อซื้อเฟร็ดก็คือ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ หลังจากนั้นเจอราร์ดก็เสริมอีกว่าตนเองไม่รู้สึกเสียดายที่อดย้ายทีม เพราะลิเวอร์พูลคือทีมที่ตนรักจนสุดหัวใจ มูรินโญ่มีส่วนสำคัญอย่างมากในเรื่องนั้น การที่ตอนนั้นผมยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ มันทำให้ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีม และสนใจไอเดียนั้นนิดหน่อย แต่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกเสียดายอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ผมรัก และมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เชลซีได้รับการต่อเวลาให้ยื่นแผนงานเพิ่มความจุสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็น หกหมื่น ที่นั่ง โดยทางรัฐบาลยืดเวลาจนถึงเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะคะเนว่ามูลค่าการก่อสร้างจะสูงถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ การเปิดเผยของโรเบิร์ตเยนิก รัฐมนตรีกระทรวงการเคหะและพัฒนาเมือง ว่าเดิมทีแผนงานเริ่มปรับปรุงสนามได้สิ้นอายุลงไปเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เหตุเพราะการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงสโมสรมองเรื่องความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้เงิน แต่ล่าสุดรัฐมนตรีเยนิกให้สัมภาษณ์เดอะไทม์สื่อคุณภาพว่าต้องการให้เกิดการสร้างงานในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ หลังจากต้องหยุดชะงักไปกว่า หนึ่งร้อย วันเพราะไวรัสระบาด ซึ่งการปรับปรุงเดอะบริดจ์นั้นมีความเสี่ยงโปรเจกต์ล่มค่อนข้างต่ำ เชื่อว่าจะสร้างให้เกิดการจ้างงานมากกว่า หนึ่งพัน อัตรา เชลซีอยากเพิ่มความจุจาก สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ที่นั่งไปเป็น หกหมื่น ที่นั่ง รวมถึงปรับปรุงสภาพภายนอกและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทันสมัย โดยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยการพูดคุยกับบ้านเรือนรอบสนาม เพื่อขอซื้อไปทุบทิ้ง เอาพื้นที่สำหรับขยับขยาย แต่ก็ไร้ความคืบหน้าจนถึงตอนนี้ ทั้งนี้คาดว่าผู้บริหารเชลซีคงเห็นตัวอย่างจากท็อตแนมที่มีสนามใหม่หมดงบกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์เช่นกัน ส่งผลต่อสภาพคล่องสโมสรจนต้องกู้เงินมาหมุน